สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องรักเลข ชาแนล นะคะ ก็ จะมาให้สูตรหวยเนาะมาลงสูตรหวย เด่นบนนะคะ เด่นบนชุดนี้งวดที่แล้วแอดไม่ได้ลงให้เพราะว่า เห็นผิดนะคะเห็นว่าผิดก็เลย งวดที่ออก106อะค่ะ งวด2อะ ให้234ออก06เห็นผิดก็เลยไม่ได้ลงให้เพราะว่าผิดติดกัน2ครั้งจริงๆสูตรนี้ชอบมากแล้วก็เดินดีนะ พองวดที่ผ่านมา ทำไว้นะคะแต่ไม่ลงให้ก็เข้าทั้ง ให้เด่น8 9 0นะคะเด่นบนมาทั้ง8ทั้ง9เลยนะคะ เข้า10หน่วยด้วยเสียดายนะไม่เป็นไรก็สูตรนี้ก็ไม่ทิ้งงวดที่แล้วได้ใหม่เนาะได้สูตรใหม่ลืมสูตรเก่า สูตรนี้อาจจะไม่ทิ้งนะคะก็จะลงไปแม้จะผิดนะต่อไปนี้ คิดง่ายมากสูตรนี้ก็ใช้หลักแสน2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะคะ2ครั้ง แสน2ครั้งบวกด้วยหน่วยล่างนะคะสถิติ นะคะ ก่อนหน้านี้นะก่อนที่จะลงบุ๊กนี่ก็เดินนะเพื่อนๆลองไปคิดตามดูเดินอยู่ ก็ ตั้งแต่ตามมาก็ยังไม่พลาดก็เพิ่งจะมาพลาด2งวดแล้วก็เป็น2งวดที่ติดกันไง เว้น2งวดแล้วมาผิดอีกก็เลยแปลกๆอ่ะสูตรจะหลุดล้ออะไรอย่างเงี้ย เหมือนสูตรล่างที่ดังๆนะเหมือนสูตรล่างที่ดังๆก็หลุดไปนะแอดก็ไม่ลงก็เข้านะคะสูตรล่างที่ดังๆก็หลุด2งวด ก็ไม่ได้ลงให้งวดที่ผ่านมาก็เข้า2 3ให้เด่น2 3 4ก็เข้า6 4เนาะ ก็ลืม4มาหลักหน่วยด้วย นะคะเดี๋ยวสูตรเด่นๆที่เคยดีเดินดีก็จะเอามาลงเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ดูเด่นบนก่อนนะเด่นบนสูตรนี้ก็สถิตินะคะ ก็นี่นะคะให้4 5 6ก็มี5 4 5 6ก็มี6ล่างบนนะคะ1012ก็มี1 890ก็มา9นะคะ2 3 4ก็มา4 2 2ตัว งวดนี้012ก็มาทั้ง012เลย3ตัวแล้วก็งวดนี้4 5 6ก็มาที่6 012ก็มาที่0 012ก็มาที่1 012ก็มาที่0นะคะออก405บน890ก็มา594ชุดนี้ตั้งแต่นี้จับคู่กับ สูตร2นะก็เข้า9 9 4อีกชุดหนึ่งก็เข้า8 8 3นะคะ อันนี้มาหลัก10หลัก10แล้วก็สูตร2มาหลักหน่วย3อันนี้มาหลักหน่วย4อันนี้ชุดนั้นไม่เข้านะเข้าแค่เลข ชุดนี้เข้าแค่เลข2 นะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยมาผิดเนี่ย แล้วก็ผิดอีกงวดก็เลยเขว เป็นเหมือนชุดนั้นเลย เขวก็เลยไม่ได้ลงนะคะ ตามนี้นะสถิติเดินดีอยู่ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะงวดนี้ก็ได้ สูตรก็นะ หลักแสน4นะคะ4 2ครั้งเป็น8หลักหน่วยล่าง0 0ก็ไม่มีค่าก็ได้8เดินหน้าไป2แต้มเป็น890เป็นเลขเด่นนะ แล้วเลขออก106ก็ถูกที่0หลักแสนคือ6 6 2ครั้งเป็น12บวกได้5 2ครั้งก็เป็น0ก็ได้2นะ2 3 4เลขออก106วันนี้ผิดนะ วันที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้ เข้า2ตัวเลย9 2ครั้งเป็น8 8 0ไม่มีผลนะก็ได้8 9 0เลขออก7 8 9มา10หน่วยเลยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดที่จะถึงนี้นะ วันที่1ธันวาหลักแสนคือ1 2ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยล่างคือ4 2ครั้ง4 2ครั้งเป็น8 8บวกด้วย1 2ครั้งเป็น2 2บวก8เป็น0นะคะได้เด่น0 1 2ก็เป็นเลขที่ติดบนนะคะจะมาบนตัวไหนนะคะระหว่าง0 1 2 0 1 2แป๊บนึงนะคะดับบน 0ไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ0ไม่ค่อยสวยขอเน้นไป2ตัวนะเพื่อนจะได้ไม่ต้องคิดมาก ถ้าเพื่อนชอบ0ก็สามารถติดไว้ได้นะ ระหว่าง3ตัวนี้ชอบ2ตัวนี้นะคะ1กับ2ต่อไปก็จะเอา สูตรเดิมเนาะสูตร1กับสูตร2เพราะว่า คู่นี้เคยจับคู่กันแล้วก็เข้าตลอด สูตร2ก็หลังจากที่เดินมานานนะก็ต้องมีวันหลุดเนาะ เนี่ยค่ะเดินมานาน ก็มาหลุดงวดที่ผ่านมานะคะ หลุดงวดที่ผ่านมานี่นะคะ ให้1 2 3ออก7 8 9ถ้าหลุดแล้วงวดนี้น่าจะกลับมาเดินต่อนะแอดมั่นใจอย่างนี้นะคะเพราะเพิ่งหลุดนะคะ วิธีคิดก็คิดง่ายมากค่ะใช้หลักหมื่นบวกหลักสิบ หมื่นบวก10บนนะคะ หมื่น10บนบวกกันได้เท่าไหร่ก็เดินหน้ามาอีก2แต้มนะคะสถิติก็ได้ตามนี้เลย เดี๋ยวมาคิดให้ครึ่งหนึ่งตรงนี้เลยนะคะ10บน8บวก1ได้9 9เดินหน้าเป็น901ออก405ก็ถูกที่0 2บวก0ได้2 3 4 เลขออก594ก็ถูกที่4 3บวก9ได้2 2เป็น2 3 4เลขออก5 8 3ก็ถูกที่3หลักหน่วยนะคะ3บวก8เป็น1เดินหน้าไปเป็น1 2 3เลขออก3 3 2ก็ถูกที่3 2 10หน่วยเลยนะ110หน่วยเลย 12,000บวก3หลัก10ได้5 6 7เลขออก7 0 3 4บวก0ได้4เดินหน้าไปเป็น4 5 6เลขออก6 6 9ก็ถูก8บวก4 8บวก6นะคะได้4เดินหน้าไปเป็น4 5 6เลขออก106ก็ถูกที่6หลักหน่วยนะคะ ต่อไปหลักหมื่นคือ1หลัก10บนคือ0 1บวก0ได้1เดินหน้าไป2แต้มเป็น1 2 3นะคะเลขออก106ก็ถูกที่1นะคะ งวดที่ผ่านมา หลักหมื่น1บวกด้วยหลัก10 0เหมือนกับงวดที่ผ่านมาเลยนะได้เด่น1 2 3เลขออก7 8 9นะคะ ได้เรียงเหมือนกันได้ออกเรียงเหมือนกัน7 8 9งวดนี้ก็ผิดนะเริ่มผิดแต่ถ้าผิดนะ งวดนี้น่าจะมาน่ะ ใน012เนี่ยแอดว่าน่าจะมาชนกับแล้วก็ชนกับสูตร1ด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้ก็ได้012ก็ระหว่าง3ตัวนี้ก็ขอ ก็สูตรก็ใช้ หมื่นบวก10บนนะคะ หมื่น หมื่นบวก10บน2บวก8ได้012นะคะ012ก็ชนกับเมื่อกี้นะ แล้วก็ ระหว่าง012ก็ให้เครดิตไปที่ เพราะว่า10บน0น่าจะดับ2นะ แล้วก็หลักร้อยอ๋อหลักร้อยยังไม่ดับ ร้อยดับ195นะดับ10บน วันนี้จะมา2หรือเปล่าระหว่าง1กับ2นะคะ ขอเน้นแค่2ตัวเอาไปติดกับเลขที่ชอบนะคะ ก็2สูตรนี้ สูตร1กับสูตร2ชนกันที่012นะ ถือว่าสวยนะคะ สำหรับสูตรดับบนดับล่างเดี๋ยวแอดก็จะลงแยกไว้ทีหลังนะคะแล้วก็ดับคู่ชุดงวดที่แล้วดับคู่ชุดบน น่าจะ กับคู่ชุดบนผ่านคู่ชุดล่างผ่านนะคะ ดับล่าง12 12กับ12ชุด24ชุดดับล่างผ่านนะ แล้วก็ดับบน12บวกอีก9 21 21ชุดก็ดับผ่านนะแล้วจะลงทีละ ค่อยๆลงเดี๋ยวลงสูตรล่างก่อน ก็ดีมาลงช้าเพราะว่านั่งคิดสูตรดับแล้วก็ ทำหวยเนาะเป็นวันๆเหมือนกันนะคะต้องทำให้ละเอียดถ้าพลาดตัวหนึ่งก็ถือว่าผิดเลย นะคะ ก็เก็บสถิติไปก่อนนะ แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ